ครับคุณครูฉัตรพรหมพรหมทา เพิ่งจะเดินทางมารับตำแหน่งเป็นคุณครูที่โรงเรียนสามเสนนอกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่ 5 เท่าที่สังเกตดูนะคุณครูก็เป็นคุณครูที่ มีสัมมาคารวะกับพี่ๆนะครับ แล้วก็เป็นที่รักของนักเรียนทุกคนตั้งใจทำงาน ในโอกาสที่จะถึงวันสำคัญนะฮะของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ก็อยากจะ อำนวยอวยพร ให้คู่บ่าวสาวทั้งสองคนเนี่ย นะครับมีชีวิตนะครับในการ ที่จะอยู่ร่วมกันเนี่ยอย่างมีความสุข มีฐานะที่มั่นคงนะครับ แล้วก็มีลูกมีหลาน นะครับ ก็ขอให้เป็นนะครับอภิชาตบุตรเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่นะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทั้งคู่พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ในหน้าที่การงานทั้งคู่เลยนะทั้งคุณนิวแล้วก็คุณฉัตรพงศ์ครับ
วันนี้ลุงดีใจมากที่หลานสาว สุดที่รัก ได้เป็นฝั่งเป็นฝา นะครับวันนี้เป็นวันที่เฝ้ารอคอย วันนี้เป็นวันแห่งความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งอีก step หนึ่งของชีวิต ก็ลุงดีใจจริงๆ แล้วก็เห็นหลานมีความสุขลุงก็มีความสุขด้วย ปลื้มจนขนลุก พูดยังสั่นเลยดีใจมาก โอเคนะไว้มีความสุขมากๆลูก
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่ผู้ประกาศสาวสวยของเราคุณนิวนาวนะครับ จะได้เข้าพิธี แต่งงานในวันนี้นะครับ โดยที่มี ชายหนุ่มผู้โชคดีก็คือคุณ Action นะครับ เป็นผู้ชายโชคดีที่ได้คุณนิวนาวไปครอบครองนะครับ ก็อยากให้คุณ Action นั้นดูแลผู้ประกาศสาวสวยของผมคนนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าคุณนิวนาวนี้เห็นตั้งแต่ที่มา เริ่มทำงานตั้งแต่ตอนสถานียังไม่เปิดนะครับ ก็เห็นได้ว่าคุณนิวนาวเป็นคนที่มีความตั้งใจที่จะทำงานนะครับ แล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็ อยากจะพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ตลอดเวลานะครับ ก็ในการนี้ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุข มีความรักที่ยาวนานตลอดไปนะครับ แล้วก็ คุณ Action ครับ ขออย่างหนึ่งครับ คืนนี้ต้องจัด Action ให้ด้วยนะครับ
ก็ในฐานะที่น้องนิวนาวเป็นน้องรักของพี่มิวนะคะ ก็เจอกันมาตั้งแต่เริ่มต้นทำงานที่ไทยรัฐเนี่ยก็3 ปีแล้วนะ ก็เห็นถึงความน่ารักสดใสของน้องนิวนาวแล้วยิ่งวันใกล้แต่งงานเนี่ยยิ่งสวยมากขึ้นตลอดเลย ขอให้น้องทั้งคู่มีความสุขมากๆนะคะ มันคือการเริ่มต้นในการอยู่ด้วยกัน เริ่มต้นวันแรกแล้วก็อยู่ด้วยกันจับมือกันไป เราก็จะอยากให้เห็นรอยยิ้มของทั้งคู่ แล้วก็มีความสุขกันตลอดไปนะคะ เพราะว่าน้องนิวนาวยิ้มสวย อยากจะให้น้องนิวนาวยิ้มแบบนี้ในชีวิตคู่แล้วก็ตลอดไปของทั้งคู่จับมือกันไปแล้วก็ยิ้มไปด้วยกันค่ะ